ก็จะมาดูเรื่องบทกำหนดโทษของ พระราชบัญญัติสถานพยาบาล 2541 นะนี้ผมก็เรียงลำดับความสำคัญแล้วก็จำนวน เงินที่ถูกปรับหรือการลงโทษไว้ เพื่อง่ายต่อการจำและแบ่งกลุ่มไว้ ไฟล์ก็ส่งให้แล้วนะครับ อย่างในกรณีที่ 1 ก็คือกรณีที่บุคคลเนี่ย ไม่ว่าจะบุคคลใดที่อยู่ในสถานพยาบาลนะไม่อำนวยความสะดวก แก่พนักงานเจ้าหน้าที่เวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสถานพยาบาลของเราเนี่ยเราก็ต้องให้ความร่วมมือกับเขา นะครับ ถ้าไม่ให้ความสะดวกก็มีโทษปรับได้เหมือนกันก็คือปรับไม่เกิน 2,000 บาท แต่ไม่มีโทษจำคุกนะครับอันนี้น้อยที่สุด ส่วนกรอบต่อไปกรอบหมายเลข2ถึง13ตรงนี้เป็นกรอบที่มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราจำเป็นกรอบเนี่ยมันจะได้จำง่ายว่าไอ้ 10,000 บาทมันอยู่กลุ่มไหนบ้าง นะถ้าเราไปเรียงตามพรบแล้วโหดูยากมาก ผมก็รวบรวมไว้ อย่างกรณีการโอนใบอนุญาตให้แก่ผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาต นะครับใบอนุญาตสถานพยาบาลเราเนี่ยจะโอนเลยไม่ได้ต้องแจ้งให้กับผู้รับอนุญาตทราบซะก่อน นะครับต้องทำเป็นหนังสือแจ้ง นะอันนี้ก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือใบอนุญาตของเราเนี่ย นะครับเมื่อเราขอใบอนุญาตแล้วใบอนุญาตเราไม่ไปติดไว้ในที่เปิดเผยให้คนเขาเห็นได้สะดวกอันนี้ก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทเหมือนกัน นะ อันต่อไปก็คือไม่แสดงรายการผู้ประกอบวิชาชีพหรืออัตราค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้มีการกำหนดนะ สังเกตสถานพยาบาลต่างๆจะต้องกำหนดอัตราค่ารักษาพยาบาลให้คนไข้เห็นด้วย นะฮะเพื่อจะให้ไม่เกิดปัญหาต่อกัน แล้วกรณีที่ ใครเป็นหมอใครเป็นผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์ด้านไหนนะก็จะต้องมี ใบแสดงและ มีรายการแสดงให้เขาเห็น นะครับอย่างที่คลินิกของอาจารย์ถ้าไปเห็นก็จะเป็นแผ่นสีน้ำเงินแล้วมีรูปติดนะฮะว่าหมอคนนี้คนนี้ จบด้านไหนด้านไหนนะครับ ถ้าไม่แสดงก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท กรณีเปลี่ยนแปลงการประกอบกิจการไปต่างที่ระบุไว้ นะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ สถานพยาบาลนะฮะ ถ้าไม่แจ้ง ก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะเปลี่ยนแปลงก่อสร้างปรับปรุงสถานที่นะเกินกว่าที่กำหนด เกินกว่าที่เราเคยขออนุญาตไว้ครั้งแรก นะฮะก็อาจถ้าไม่แจ้งเนี่ยก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทเหมือนกัน นะครับอย่างยื่นโรงพยาบาลเงี้ยบางที กิจการดีก็เลยขยายเลยโดยที่ไม่แจ้งให้ผู้รับอนุญาตทราบให้ผู้อนุญาตทราบก็มีโทษนะครับ อันนี้ก็จะในกลุ่มไม่เกิน 10,000 บาท นะหรือแม้แต่เปลี่ยนชื่อสถานพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตนะนึกอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยไม่ได้นะฮะต้องแจ้งให้ผู้รับอนุญาตให้ผู้อนุญาตทราบทุกครั้ง นะครับอยากจะเปลี่ยนชื่อก็ได้แต่ต้องแจ้ง นะครับเขาจะได้ลงรายการนะให้เราแต่ถ้าไม่แจ้งนะครับทำโดยพลการก็มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือในกรณีที่ผู้ดำเนินการนะพ้นหน้าที่เกิน7วันหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เกิน7วันเนี่ยก็ต้องมอบหมายให้ ตัวผู้อนุญาตเองเนี่ยต้องมอบหมายให้ผู้ดำเนินการอื่นมาแทน แล้วก็ผู้ดำเนินการเองก็ต้องแจ้งให้ทราบภายใน3วัน นะถ้าไม่แจ้งก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาทเหมือนกัน นี้ถ้าใบอนุญาตสูญหายนะถูกทำลาย อันนี้ต้องแจ้งภายใน30วันนะครับจำตัวเลขให้ดีนะ30วัน แต่ถ้าเป็นใบอนุญาตในพรบยานั้นก็จะแค่15วัน นะหรือเปลี่ยนตัวผู้ประกอบวิชาชีพไม่แจ้งภายใน30วันอันนี้ก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาท นะครับโทษทีเดี๋ยวย้อนกลับนิดนึง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไม่ควบคุมดูแล ให้ผู้ป่วยค้างคืนเกินจำนวนเตียงอย่างเช่นขออนุญาตไว้มี10เตียงแต่ไปรับ15เตียง16เตียงอะไรเงี้ยเกินนะฮะ อันนี้ก็มีโทษโดนปรับไม่เกิน 10,000 บาทเหมือนกัน ไม่ควบคุมดูแลความสะอาดเรียบร้อยและปลอดภัยอันนี้เป็นผู้ที่ดูแลก็คือผู้ดำเนินการ นะครับหรือแพทย์ ที่เป็นแพทย์นั่นเองนะครับ และก็กรณีที่เลิกกิจการไม่แจ้งผู้รับอนุญาตให้ทราบภายใน15วัน นะต้องแจ้งก่อนเลิกด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ก็มีโทษปรับไม่เกิน1บาทเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกลุ่มของโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ ก็ฝากพวกเราด้วย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมี 20,000 บาทเพิ่มขึ้นมาจะมีอยู่ 2-3 รายการเท่านั้นก็น้อยลง นะเรียกเก็บรักษาค่าพยาบาลเกินอัตราที่แสดงไว้ เช่นบอก รักษานวดชั่วโมงละ100แต่ไปบอกเวลาเก็บจริงเก็บ200 300อะไรเงี้ย นะก็มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทโทษก็จะแรงขึ้น ไม่บริการผู้ป่วยตามสิทธิ์ที่แสดงไว้ นะเช่นผู้ป่วยเนี่ย รับประกันสังคมแล้วไม่บริการเขา นะครับตามที่ระเบียบไว้อันนั้นก็มีโทษปรับเหมือนกัน นะครับ ไม่ควรปล่อยให้ผู้อื่นมาประกอบกิจการผิดประเภทลักษณะ นะปล่อยให้เขามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมาเปลี่ยนประเภทของเราเช่นเป็นการประกอบ กิจการสถานพยาบาลก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นโดยที่ไม่แจ้งอันนี้มีโทษ 20,000 บาท นะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆ ส่วนกลุ่มที่3 16.1 นั้น กรณีที่ฝ่าฝืนคำสั่งระงับการโฆษณา นะปกติแล้วการโฆษณาเนี่ยจะต้องไม่โอ้อวดเกินความจริงและต้องได้รับอนุญาตด้วย ในการโฆษณาสถานพยาบาลเกิดเขาบอกให้หยุดแล้วเราไม่หยุด อันนั้นก็มีโทษปรับ นะไม่เกิน 20,000 บาท และถ้ายังฝ่าฝืนโฆษณาอีกก็ปรับเป็นรายวันอีกเพิ่มอีกวันละ 10,000 บาท นะครับ อันนี้ก็เป็นโทษส่วนนี้ ส่วน กรณีไม่ปฏิบัติตามหนังสือเรียกเพื่อมาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารหลักฐาน อันนี้มีโทษจำคุก1เดือนปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ หรือกรณีที่ ผู้อนุญาตมีคำสั่งให้สถานพยาบาลอยู่ในความควบคุม นะครับแล้วก็ มีการฝ่าฝืน นะไม่ปฏิบัติตามนะฮะอย่างเช่นเลิกจากโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ทางผู้อนุญาตเขาก็ส่งให้เจ้าหน้าที่มาดูแล นะครับกลับไม่ปฏิบัติตามอันนี้ก็ถือว่ามีโทษจำคุกด้วย1เดือน 2,000 นะครับ หรือขัดขวางไม่อำนวยความสะดวกในระหว่างที่เขาไปตรวจนะครับไปขัดขวางด้วยไม่ใช่ไม่อำนวยความสะดวกอย่างเดียวขัดขวางนะครับอันนี้ก็มีโทษจำคุกเพิ่มขึ้น อันนี้ในหน้าที่2หน้าที่2ก็จะเป็น นะฮะ อันนี้ก็จะเพิ่มโทษขึ้นมา โทษเป็นกลุ่ม6เดือน นะจะเห็นว่า6เดือนคู่กับ 10,000 นะ6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ก็ฝ่าฝืนแล้วงับคำสั่งการโฆษณา นะฮะคือฝ่าฝืน เขาให้หยุดแล้วไม่หยุดไม่หยุดอีกเขาสั่งให้หยุดก็ไม่อีกโดนซ้ำสองเข้าไปอีก นะครับ ก็มีโทษจำคุกเพิ่มขึ้นด้วย หรือฝ่าฝืนคำสั่งแก้ไขให้ปรับปรุงสถานพยาบาลเครื่องมือให้เหมาะสม นะเขาบอกให้แก้ไขก็ยังฝ่าฝืนไม่ยอมแก้ไขก็เลยมีโทษจำคุกเพิ่มขึ้น นะครับ หรือฝ่าฝืนคำสั่งระงับหรือปฏิบัติให้ถูกต้องตามระยะเวลาที่กำหนดเช่นก็บอกให้หยุด แล้วไม่หยุดนะสถานพยาบาลหรือกรณีที่ ให้แก้ไขปรับปรุงหรือให้หยุดทำอะไรเกี่ยวกับในสถานพยาบาลแล้วไม่หยุดอันนี้ก็มีโทษ6เดือน1สูตร6เดือน 10,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ นะเดี๋ยวฮะโอ้มีออนไลน์เข้ามา ครับ